Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo.
ต่อไปค่ะเป็นการปฐมพยาบาลบาดแผลต่อไปนะคะลูก บาดแผลตะปูตำค่ะใครเคยได้รับบ้างไหมเอ่ย สุทวีโดนที่ไหนครับ ที่บ้าน ไม่ใส่รองเท้าหรือยังไงครับ เห็นไหมคะอุบัติเหตุเห็นไหมคะนี่อย่างดูในภาพเห็นไหมคะลูกเขาเดินเท้าเปล่านะคะเป็นไงคะลูก อ้าวนะคะอาจจะได้รับอุบัติเหตุอย่างตะปูตำแก้วบาดนะคะอันนี้ได้นะคะถ้าเด็กๆนั้นเวลา เดินออกจากบ้านนั้นแล้วไม่ได้สวมใส่รองเท้านะคะอุบัติเหตุนะคะบาดแผลนะคะ อันนี้นะคะบาดแผลตะปูตำนะคะเป็นบาดแผลที่อันตรายนะคะลูกอันตรายนะคะเพราะว่า อาจจะมีเชื้อโรคเข้าสู่บาดแผลได้ง่ายนะคะซึ่งทำให้เป็นบาดทะยักนะคะ ซึ่งก็บอกว่าถ้าเชื้อโรคนี้เข้าสู่ร่างกายแล้วก็อาจจะทำให้ ถึงแก่ชีวิตได้นั่นเองนะเอาไปดูวิธีการปฐมพยาบาลดีกว่าค่ะ วิธีการปฐมพยาบาลนะคะลูกก็คือข้อที่1เลยนะคะ ล้างสิ่งสกปรกออกจากบาดแผลนะคะหรือว่าจากแผลนั้นให้สะอาดด้วยน้ำหรือสบู่นะคะและสบู่นะคะเอาบันทึกไปทั้งหมดเลยนะคะข้อนี้ นะคะไม่ยาวนะคะไม่ยาวลูก ไม่ถึงค่ะ ของคุณครูมันอาจจะดูยาวนะคะนะวิธีการปฐมพยาบาลข้อที่1เลยนะคะถ้าเด็กๆนั้นได้รับบาดเจ็บนะคะโดนตะปูตำนะคะ ข้อที่1เลยนะคะล้างบาดแผลด้วยน้ำสะอาดนะคะแล้วก็สบู่ด้วยนะคะล้างสบู่ด้วยอีกทีนะคะเพื่อฆ่าเชื้อโรคนั่นเองนะคะเพราะบอกว่าบาดแผลตะปูตำนี้นะเป็นบาดแผลที่อย่างที่บอกก็คือ เป็นแผลที่อันตรายมากนะคะเพราะมีเชื้อโรคเข้าสู่บาดแผลนะคะซึ่งอาจจะทำให้เป็น โรคบาดทะยักนะคะถ้าเป็นแล้วก็อาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้นะคะถ้าเรานั้นไม่ไปหาหมอนะคะลูกถ้าเราไม่ไปหาหมอนะคะหรือว่าไม่ได้รับการรักษาอย่าง ถูกวิธีนะคะ แต่ถ้าเลือกนะคะนี่ก็คือข้อที่1นะคะข้อที่1เดี๋ยวรอเพื่อนนิดนึงนะคะรอเพื่อนปลายทางด้วยค่ะลูก นะแต่ถ้ามีเลือดออกนะคะลูกก็ให้ก็เรียกว่าให้บีบเลือดนะคะถ้านักเรียนโดนตะปูตำนะคะถ้ามีเลือดออกก็พยายามบีบเลือดนะคะ ออกให้หมดนะคะบอกให้หมดด้วยนะคะอย่าให้มันค้างอยู่นะคะลูกเพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายได้นะคะให้ล้าง ถ้าสมมุติเป็นบริเวณทางฝ่าเท้าส่วนใหญ่นะคะลูกส่วนใหญ่เวลาเดินแล้วบางทีเราไม่ได้ใส่รองเท้า ก็บีบเลือดออกด้วยนะคะบีบเลือดออกด้วยต่อไปค่ะข้อที่2ได้หรือยังเอ่ย ไปดูข้อที่2ต่อเลยค่ะ นะใช้น้ำยาไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะคะล้างแล้วก็ทำความสะอาดบาดแผลนะคะขวดมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะลูกแล้วจะมีเขียนบอกไว้นะคะว่าคือน้ำยาอะไรนะคะนี่ก็คือใช้น้ำยาไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะคะล้างแล้วก็ทำความสะอาดบาดแผลด้วยนะคะเพื่อฆ่าเชื้อโรคนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือบาดแผลตะปูตำนะคะต้องใช้น้ำยาไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะคะ เพื่อทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ล้างบาดแผลให้สะอาดนั่นเองนะคะสิ่งที่สำคัญนะคะลูกนะคะเช็ดทำความสะอาดบริเวณบาดแผล นะทุกครั้งนะสังเกตดูเห็นไหมคะลูกถ้าเรามีบาดแผลเราต้องล้างด้วยน้ำสะอาดทุกๆครั้งนะคะ แล้วหลังจากนั้นเวลาที่เราจะใช้อะไรเราก็ต้องดูอีกทีว่าเป็นบาดแผลชนิดไหนนะคะลูกนี่ก็คือบาดแผลโดนตะปูตำนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆในแผลในภาพนั้นเป็นไงเอ่ยนะคะทำ นะคะบางทีเด็กๆเวลาตอนที่คุณแม่ทำบาดแผลทำแผลให้ ร้องไหม ร้องนะคะโดยเฉพาะบาดแผล โดนมีดบาดเด็กๆเคยโดนไหมคะลูก เจ็บไหม
เจ็บครับ ปอกมะม่วงเทียวพืชเลยครับตรงนิ้วโป้ง
เดี๋ยวรอนิดนึง โดนอะไรครับ ใบอะไรนะ อ๋อมีดโกนหนวดแล้วมันหล่นอยู่แล้วเหยียบใช่ไหมหรือยังไง บาดขาเอาไปทำได้ไงอะ เอามาวางอยู่แล้วเราเดินผ่านประมาณนั้นจริงๆมีดไอ้อะไรนะอะไรที่โกนหนวดมันก็ต้องอยู่ในห้องน้ำสิลูกแล้วทำไมมาอยู่ข้างนอกได้อะ อ๋อไปอาบน้ำนะคะไปอาบน้ำแล้วคุณพ่อวางไว้ใช่ไหมบางทีเราไม่ทันระมัดระวัง ต่อไปค่ะข้อที่3ได้หรือยังเอ่ย เดี๋ยวรอเพื่อนนิดนึงรอเพื่อนนิดนึงยังไม่เสร็จหลายคนเลยนะคะนางบันทึกไม่เสร็จนะคะ มีไม่เยอะค่ะลูกมีไม่เยอะนะคะมีทั้งหมด3ข้อด้วยกันนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่3ค่ะสุตวีเสร็จหรือยังครับ ข้อที่3นะคะทาจิงเจอไอโอดีนค่ะลูกนะคะทาจิงเจอไอโอดีนนะคะหรือว่ายาแดงนะคะปิดบาดแผลไม่ให้โดนน้ำนะคะนี่ก็คือจิงเจอไอโอดีนนะคะฝั่งนี้นะคะลูกส่วนฝั่งนี้ก็คือยาแดงนั่นเองนะคะปิดบาดแผลไว้เพื่อไม่ให้โดนน้ำนั่นเองนะคะเสร็จแล้ว นะคะนี่ก็คือข้อที่3นะคะทาจิงเจอนะคะไอโอดีนนะคะหรือว่ายาแดงก็ได้นะคะปิดบาดแผลไว้ไม่ให้โดนน้ำนั่นเองนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เด็กๆนะคะถ้าได้รับอุบัติเหตุเหล่านี้นะคะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเวลาเกิดอุบัติเหตุทุกครั้ง ถ้าอยู่โรงเรียนต้องบอกใครคะลูก เอาบอกคุณครูนะคะถ้าอยู่บ้านบอกใครเอ่ย อ้าวนะคะบอกคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองนั่นเองนะคะอย่าปกปิดเก็บเอาไว้นะคะลูกอย่าเก็บเอาไว้ นะคะอาจถึงตายได้นะคะบาดแผลบางทีเราไม่ทันระมัดระวังนะคะลูกอาจจะทำให้เราถึงแก่ชีวิตได้นั่นเองนะคะ นี่ก็คือ อุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะอย่าง นะเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องทำการรักษาที่อย่างถูกวิธีนั่นเองนะคะถูกวิธีนั่นเองครับ คุณครูพิมพ์ผิดใช่ไหม เดี๋ยวขอแก้ไขนิดนึงนะคะขอแก้ไขนิดนึง มาแล้วค่ะ นะถ้าจริงเจอไอเอ้า ถูกแล้วนี่ถูกไหมไอโอดีน ครูก็เลยยังงงอีกคิดว่าผิด ใครที่คุณครูมาเมื่อกี้ครูพิมพ์ผิดนะคะเด็กๆแก้ไขด้วยนะ นะคะ ไอโอดีนนะคะหรือว่ายาแดงก็ได้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่ต้องทาสองอย่างนะคะลูกไม่ต้องทาสองอย่างต่อไปค่ะข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะสิ่งนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะลูกถ้าโดนตะปูตำต้องไปหาหมอนะคะต้องไปหาหมอนะคะไปพบแพทย์เพื่อฉีดยาป้องกันโรคบาดทะยักนะคะกินยาแก้ปวดแล้วก็แก้อักเสบด้วยนะคะสิ่งที่สำคัญนะคะ ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะถ้าเราได้รับอุบัติเหตุตะปูตำนะคะต้องไปหาหมอ นะคะเพื่อฉีดยาป้องกัน โรคบาดทะยักนะคะ ถ้าเป็นแล้วเนี่ยทำให้ถึงแก่ชีวิตได้นะคะโรคบาดทะยักนะคะลูกนะคะถ้าไม่ทำการรักษาอย่างถูกวิธีนั่นเองนะคะนี่ก็คือ อุบัติเหตุนะคะเราป้องกันได้นะคะโดยการที่ไม่ประมาทแต่ถ้าเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องปฐมพยาบาลให้มัน ถูกวิธีนั่นเองนะคะถูกวิธีนะคะในเรื่องของการปฐมพยาบาลนั้นนะคะเขาเรียกว่าไม่ยากหรอกค่ะนะคะ เขาเรียกว่าเพื่อลดหรือบรรเทาความรุนแรงของอาการนั่นเองนะคะการปฐมพยาบาล นะคะ เพื่อป้องกันโรคบาดทะยักนั่นเองนะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้ ถ้าบันทึกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู นะซีดีเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลนะคะบาดแผลต่างๆนั่นเองนะ นะคะบาดทะยักนะคะเขียนอย่างนี้นะคะลูก นะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู นะคะซีดีในเรื่องของการปฐมพยาบาลนะคะ อยากดูไหมเอ่ย อยากดูเอาให้เวลาจดบันทึกนิดนึงนะคะอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยว ครูจะเปลี่ยนเป็นซีดีให้เด็กๆนั้นได้มาเรียนรู้นะคะลูก เดี๋ยวรอนิดนึงรอนิดนึงรอเพื่อนปลายทางด้วยรอเพื่อนปลายทางด้วยนะคะ
และยาแก้อักเสบ
เอารอนิดนึงนะคะรอนิดนึง เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน หรือยังเอ่ย ถ้าอยากดูแล้วนั่งตัวตรงวันนี้เราจะมาเรียนรู้อะไรนั้นเดี๋ยวเราดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ